เลิกรากันไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่เลิกรากันไปเนี่ยตอนนี้สถานะก็คือเธอติดตังค์ฉันอยู่นะ ผู้ชายให้ผู้หญิงยืม ผู้หญิงเนี่ยยืมไปตั้งแต่โอ้ปีที่แล้ว คือติดตังค์อยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ไม่รวมดอกเบี้ยนะ ไปทวงตลอดทวงตลอดผู้หญิงไม่เคยคืนสักทีหนึ่งไอ้รอบนี้อ่ะพอทวงไม่ได้ยิงเลย แต่กระสุนน่ะมันทะลุเข้าไปในบ้าน ไม่ได้โดนผู้หญิงนะ โดนอดีตแม่ยายตายเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนค่ำๆเนี่ยนะคะตำรวจสภ.หนองแคก็ไปตรวจสอบ ร่างคนตายเป็นอดีตแม่ยาย คือนางสุวดีอายุ หกสิบหก ปี โดนยิงเข้าหน้าอกนัดหนึ่งอะค่ะ แล้วหายใจแผ่วแล้วตอนนั้นโดนปืนพกสั้นขนาด เก้า มมนะคะ แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจสุดท้าย อดีตแม่ยายเสียชีวิตค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี และคนก่อเหตุเป็นอดีตลูกเขย ชื่อว่านายไพรัตน์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ไม่ได้หนีนะ ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ และก็มีอาวุธปืนเนี่ยปืนขนาด เก้า มม ที่เป็นของกลางเนี่ย รออยู่ด้วย เขาจอดมอเตอร์ไซค์สีขาวเอาไว้ที่หลังบ้าน ทีนี้ตำรวจก็เลยรวบตัวพาไปโรงพักเพื่อสอบปากคำ ตัวอดีตลูกเขยคนก่อเหตุ นายไพรัตน์เนี่ยนะคะเล่าให้ฟังว่าเคยคบหากับมิ้ง มิ้งอายุ สี่สิบสอง ปีก็เป็นลูกสาวของทางอดีตแม่ยายเนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่เลิกกับมิ้งไปแล้วเนี่ยก็ยังช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองกันอยู่ ทีนี้ ทางฝั่งอดีตลูกเขยบอกว่ามิ้งเนี่ยเคยยืมตังไป คุณผู้ชมยืมตังไปเนี่ย สามหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้ไม่รวมดอก แล้วมันหลายเดือนแล้วไง มิ้งก็ผัดผ่อนมาตลอดเลย ไปทวงถึงที่บ้าน แม่ของมิ้งก็จะออกมารับหน้าแทน ไม่ให้มิ้งออกมาหรอกแม่คือหมายถึงอดีตแม่ยายนะนะอ๋อมิ้งมันไม่อยู่บ้านน่ะ มิ้งมันไปทำงานที่กรุงเทพน่ะ แม่ก็จะพูดอย่างนี้ทุกที ทีนี้วันที่เกิดเหตุอ่ะ ตัวของไพรัตน์ที่บอกว่าเป็นอดีตลูกเขยเนี่ยนะ เห็นละเอ้ย มิ้งอยู่ในบ้านนี่นะก็เคาะประตูเรียกก๊อกก๊อกก๊อกจะให้มิ้งเปิดประตูออกมาคุยกัน แต่จังหวะนั้นนะคะทางอดีตแม่ยายหยิบมือถือมาเลย เห็นว่าไอ้ไพรัตน์มาหน้าบ้านแล้วมาทวงตังค์ลูกสาวฉันอีกแน่เลย ก็เลยหยิบมือถือแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ คุณผู้ชม ทีนี้พอไพรัตน์เห็นแบบนั้นเนี่ยไพรัตน์ก็เลยย้อนกลับไปเอาปืนใต้เบาะมอเตอร์ไซค์มายิงเข้าทะลุกระจกข้างประตู แล้วกระสุนที่มันทะลุกระจกเข้าไปเนี่ยไปเจาะอดีตแม่ยายจนล้มเลยนะคะ ตัวของไพรัตน์บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงใครนะ หลังจากเกิดเหตุน่ะผมยังรีบโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า อยู่เลย ให้รีบมารับตัวอดีตแม่ยายไปโรงพยาบาล ภาพซ้ายมือนี่คือรอยกระสุนนะคะ ที่มันทะลุกระจกบ้านเข้าไปไปโดนแม่ยายจนตายเนี่ย แล้วตัวนายไพรัตน์บอกว่าผมอ่ะยังโทรแจ้งตำรวจเองเลยนะ ให้ตำรวจมาจับกุมผมเพราะผมคือคนทำ นอกจากนั้นกราบเท้านางสุวดีอดีตแม่ยาย แล้วก็ขอโทษมิ้งลูกสาวที่เขาเนี่ยต้องทำให้แม่ของมิ้งตายด้วย ลองฟังนายไพรัตน์คนก่อเหตุค่ะ
เราโทรเองเลยใช่ไหม
อ่าเขาให้ผมช่วยโทรผมก็ลองโทรแล้วแต่มันสัญญาณมันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไรเงี้ยผมเขาก็เลยบอกว่างั้นน่ะเธอเอากุญแจรถมาเดี๋ยวผมไปอุ้มแม่เธอ ไปขึ้นรถผมบอกว่าเธออุ้มไหวไหมเราก็บอกว่า
ตอนนั้นเราสำนึกแล้วใช่ไหมนึกผิดแล้ว
ใช่ใช่ครับ เราก็จะเอาช่วยไป
ช่วงที่ยิงเราโมโหนี่ไง
ใช่ครับช่วงช่วงช่วงที่ยิงไปเนี่ย
ดื่มสุราป่ะ
ไม่ไม่ดื่มครับ
โอเค
ผม ผมก็เลยไปอุ้มเนี่ยที่มือผมผมเปื้อนเลือดเนี่ยคือผมไปอุ้มที่จะเอาขึ้นรถแต่พอไปอุ้มแล้วเรามองว่าเสียชีวิตแล้วไปโรงพยาบาลก็ยื้อชีวิตไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็ให้งั้นเธอโทรหนึ่งหกหกเก้าแล้วกันส่วนผมอะ โทรผมผมตัวผมมาโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
ไพรัตคนก่อเหตุซึ่งเป็นอดีตลูกเขยปฏิเสธว่าไม่ได้ตั้งใจยิงนะคะทีนี้ทางด้านมิ้งที่เป็นอดีตเมียของไพรัตเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐแต่ก็บอกกับทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐนะว่าขอไม่เปิดหน้าขอให้ไม่สัมภาษณ์ได้ไหมแต่ว่าให้ข้อมูลเฉยๆเธอยอมรับนะคะว่ายืมตังจากไพรัตมาจริงๆแล้วไพรัตเนี่ยก็มาถามบ่อยแหละไม่คิดไงว่าไพรัตจะมาก่อเหตุรุนแรงจนทำให้แม่ของเธอตายแบบนี้เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานะคะไพรัตก็โดนเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องพรบอาวุธปืนแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ